ทำเอาหนุ่มกรรชัยถึงกับทนไม่ไหว หลังเจอกล่าวหาว่าโหนกระแสเล่นแต่เรื่องผัวเมีย จนพี่หนุ่มต้องมาเขียนอธิบายยาวเหยียด ว่าเป็นความคิดที่อคติเกินไป โดยพี่หนุ่มโพสต์ข้อความระบุว่า ผมก็อยากจะทำในทุกๆเรื่องที่ทุกคนร้องขอมานะครับ แต่ในโลกความเป็นจริง มันไม่สามารถจะทำอะไรแบบนั้นได้ เพราะมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ในหนึ่งสัปดาห์มีเรื่องราวมากมาย ซึ่งผมไม่สามารถหยิบจับมาได้ทุกเรื่อง สุดท้ายผมก็จะถูกตำหนิ ต่อว่า ด่าทอ ว่าทำไมไม่ทำเรื่องนั้น ไม่ทำเรื่องนี้ พอผมเห็น ผมฟังแล้ว โอ้โห ผมโคตรลำบากใจเลย อยากทำให้ทุกคนสมหวังนะครับ แต่ผมเองก็พูดอยู่บ่อยๆว่า ผมไม่ใช่ซุปเปอร์แมน แค่ทุกวันนี้จากสิ่งที่ไม่เคยรู้ ผมก็ต้องเรียนรู้ ผมต้องหาความรู้เรื่องกฎหมาย ผมต้องหาความรู้ทางด้านการแพทย์ ผมต้องหาความรู้ทางด้านสิทธิเด็ก ผมต้องหาความรู้ทางด้านสังคมของทุกสังคม และอีกหลายอย่างมากๆ ปัจจัยในการทำงานของโหนกระแสมันยากมากๆเลยนะครับ มันไม่ใช่จะทำเรื่องนี้ แล้วมันทำได้เลยอย่างที่บางคนต้องการ บางวันผมต้องเห็นคำพูดแย่ๆของคนบางคน เช่น โหนกระแสไม่ทำหรอก เรื่องผู้มีอิทธิพล เรื่องตำรวจ เรื่องคนใหญ่คนโต ทำแต่เรื่องผัวเมีย อันนี้บอกเลยว่าความคิดแบบนี้มันอคติเกินไปครับ ลองเปิดใจแล้วไปดูให้ชัดๆก่อนว่า ผมทำเรื่องราวของผู้มีอิทธิพลหรือตำรวจแย่ๆ ทหารแย่ๆเยอะมากเลยนะ ผมเสี่ยงมือเสี่ยงตีน จนบางครั้งหาคำว่าความปลอดภัยแทบไม่เจอ แต่กลับมาบอกว่าผมทำแต่เรื่องผัวเมีย บางวันตื่นมาเจอคนในวงการสื่อบอกว่า วิเคราะห์ข่าวแทบตาย คนดูไม่กี่หมื่น โหนกระแสทำเรื่องผัวเมีย คนดูสองล้าน ผมไม่รู้หรอกว่าเขาชื่นชมหรือแดกดัน แต่บางทีก็งงๆ ผมตัดกางเกงยีนขาย แต่คุณตัดกางเกงสแลกขาย แต่ผู้บริโภคดันซื้อกางเกงยีนมากกว่า มันเป็นความผิดของผมเหรอครับ มันเป็นความผิดของคนที่ซื้อกางเกงยีนเหรอครับ ซึ่งถ้าคุณคิดแดกดัน ทำไมคุณถึงไม่เอาเวลาอัดคลิปแดกดัน ไปทำกางเกงสแลกของคุณให้มันแปลกใหม่ เพื่อจะได้มีคนไปจับไปจอง ไปซื้อกันเยอะๆ แทนที่จะออกมาพูดว่า กูอุตส่าห์ตัดกางเกงสแลกขาย แต่พวกมึงดันไปซื้อกางเกงยีน มุมผมว่ามันไม่แฟร์เลยครับ ฝากอีกนิดนึงนะครับ ว่าเรื่องราวบางเรื่องที่ผมไม่ได้ทำ ไม่ใช่เพราะไม่อยากทำ แต่บางครั้งผมไม่ถนัด และผมไม่มีความรู้ทางด้านนั้นเพียงพอ ซึ่งการนำเสนอของหลายๆช่อง หลายๆรายการดีกว่าผมเยอะมาก ผมจึงเกรงว่าถ้าผมทำจะกลายเป็นไปชักใบให้เรือเสียเปล่าๆ และประการสำคัญอีกอย่างหนึ่ง บางเรื่องแขกรับเชิญเขาไม่พร้อมมาครับ ถึงอยากทำยังไงก็คงทำไม่ได้ครับ อีกนิดนะครับ และในขณะที่บางคนถามว่าโหนกระแสให้อะไรกับสังคม แต่ผมกลับภูมิใจว่ามีท่านผู้พิพากษาบางท่านบอกกับผมว่าขอบคุณนะที่ทำให้คนไทยได้รู้ข้อกฎหมายมากขึ้น ถึงจะนำเสนอแบบกุศโลบายก็ตาม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ